สวัสดีค่ะ ดิฉัน B เป็นตัวแทนกลุ่มที่จะมา present งานในวันนี้ โดยเป็นงานของรายวิชาศาสตร์แห่งความสุข รหัสวิชา GE 141166 ค่ะ ซึ่งหัวข้องานคือ ถอดรหัสความเครียดสร้างสมดุลด้วยพลังทีม โดยเราจะแบ่งบทสัมภาษณ์ออกเป็น 3 คำถาม 1. ส่วนตัวเวลาคุณเกิดความเครียด คุณจะจัดการความเครียดอย่างไรบ้าง 2. เวลาที่เครียด คุณมีวิธีป้องกันไม่ให้ตนเองเครียดสะสมได้อย่างไร และ 3. อยากให้คุณช่วยแนะนำการสร้างสมดุลระหว่างการเรียนกับการใช้ชีวิตส่วนตัวให้เด็กๆในวัยเรียนอย่างพวกเราหน่อยได้หรือไม่คะ และมีผู้ให้สัมภาษณ์ทั้งหมด 9 คน แบ่งออกเป็นอาจารย์ 3 คน บุคลากรในมหาวิทยาลัย 3 คน และนักศึกษา 3 คน จากการสัมภาษณ์สามารถแบ่งหัวข้อหลักๆได้ 3 ข้อ คือ 1. การจัดการความเครียด 2. การป้องกันความเครียด 3. การสร้างสมดุลชีวิตค่ะ เริ่มจากการจัดการความเครียด จากการสัมภาษณ์สรุปได้ว่าสามารถทำได้โดยการทำกิจกรรมที่ตนชอบ เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หรือช้อปปิ้งออนไลน์ รวมถึงการพักผ่อนและปล่อยวางความคิดที่กังวล หันไปทำสิ่งที่ช่วยให้สบายใจก่อน แล้วค่อยกลับมาจัดการปัญหาอย่างมีสติ เพราะการผ่อนคลายและการทำสิ่งที่เติมเต็มความสุข จะช่วยให้ความเครียดลดลงได้เองตามธรรมชาติ ต่อมาการป้องกันไม่ให้เครียดสะสม เริ่มจากการเข้าใจว่าความเครียดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างสมดุล โดยการรู้จักปล่อยวางและไม่ยึดติดกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมมากเกินไป ทั้งหมดนี้ช่วยลดโอกาสที่ความเครียดจะสะสมจนกระทบต่อการใช้ชีวิตค่ะ และการสร้างสมดุลระหว่างการเรียนและการใช้ชีวิตส่วนตัว ซึ่งทำได้โดยการรู้จักจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ควรเลือกทำในสิ่งที่รักและชื่นชอบ เพื่อเพิ่มความสุขพร้อมทั้งบริหารเวลาให้ลงตัว เช่น ใช้เวลาว่างระหว่างวันให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้สามารถเพลิดเพลินกับการเรียนและการใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างสมดุลและมีความสุขค่ะ โดยมีจุดร่วมคือ ผู้ให้สัมภาษณ์ทุกคนมีวิธีการป้องกันความเครียดเหมือนกัน คือการรู้จักปล่อยวางและทำความเข้าใจเพื่อรับมือกับความเครียดได้อย่างดี และจุดต่างคือ ผู้ให้สัมภาษณ์ทุกคนมีวิธีการแก้ไขความเครียดที่แตกต่างกันไป เช่น บางคนเลือกที่จะทำงานอดิเรกของตนเอง หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแทนก่อนแล้วค่อยกลับมาแก้ไขความเครียดค่ะ และภาพต่อไปนี้ที่จะขึ้นให้เห็นในหน้าจอคือภาพ Mind Mapping กับภาพรวมการทำกิจกรรมค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ